ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับก็คือคืนนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมในส่วน ล็อกอินนะครับในส่วนตัวละครรับฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟนั่นเองก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอินนั่นเองนะครับก็คือล็อกอินครบ 7 วันนะครับเราจะได้ตัวละครฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับทีนี้ในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับตัวละครไหนที่ แนะนำให้เลือกนะครับแนะนำให้เลือกเผื่อใช้แบบลง rank หรือว่าไว้เล่นดวลกัน 1-1 อะไรต่างๆนานานะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแนะนำแล้วกันนะครับในส่วนตัวละครที่ควรจะเลือกหรือว่าใครมีทุกตัวแล้วสามารถเลือกบัตรสร้างห้องก็ได้นะครับผมมาโอเคใครที่ยังไม่มีตัวละครหรือว่า รหัสสมัครใหม่หรือยังไงเนี่ยนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนั่นเองนะครับผมมาก่อนอื่นเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาเมื่อคืนกันก่อนนะครับก็จะมีกิจกรรมตู้สุ่ม8ทีการันตีไอเทมนั่นเองนะครับนี่เป็น skin ปืนตัวนี้นี่นะครับเป็น skin ปืนฟาร์มัสนั่นเองนะครับนี่นะพี่ก็มีเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครหมดกี่เพชรหรือสุ่มหมดตู้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูข้างในดีกว่านะครับข้างในพี่อัพมาถึงเลเวล4แล้วนะครับทีนี้น้องหลายคนก็งงว่าพี่ทำไมไม่อัพให้มันสุดครับก็คือ เดี๋ยวพี่ไว้สุ่มกล่องเอาดีกว่านะครับ1ถึง4เนี่ยพี่กดเอาเลยนะครับผมกดในส่วนอัปเกรดตรงนี้เลยนะครับเนี่ยกดซื้อเอาเลยแบบเนี้ยนะครับเลื่อนขั้นเนี่ยนะครับก็คือหมดไปประมาณโอ้หลายหลายพันเพชรอยู่ นะครับก็คือพี่เลือกถึงเลเวล4ก็คือเลเวล4เนี่ยมัน ยังไงอัพค่า stat นะครับเป็น damage บวก2นั่นเองนะครับแล้วก็อัตรายิงบวก1แล้วก็ความเร็ว reload -1นั่นเองนะครับจากปกติเนี่ยนะครับผมเลเวล1ก็จะเป็นความเร็ว reload -2นะครับผม damage บวก1นั่นเองนะครับแล้วก็อัตราการยิงบวก1นะครับพอมาเลเวล4นะครับก็คือจะเป็น damage บวก2นะครับความเร็ว reload -1นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับส่วนเลเวล7ก็เหมือนกันนะครับค่า stat ก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังเหมือนเดิมพี่ก็เลยอัพมาถึงเลเวล4แบบพอให้เล่นไปก่อนนะครับค่อยมาอัพถึงเลเวล7นะครับเลเวล7ค่อนข้างจะใช้เพชรเยอะนะครับผมต้องมีงบประมาณหมื่นกว่าเพชรนะครับประมาณนี้นะครับหมื่นกว่าเพชรได้นะครับผมก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเราถึงเลเวล7แล้วเนี่ยมันข้อดีก็คือเราได้ท่าทางมาด้วยไงนะครับเราได้ท่าทางเลเวล7มาด้วยนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมตู้สุ่ม8ที skin ปืนฟาร์มัสอัปเกรดนั่นเองนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับอีกกิจกรรมหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น ในส่วนกิจกรรม top up นะครับ top up เติมครบเท่าไหร่499นะครับรับ airboard นะครับนี่แล้วก็ท่าทางไปเลยฟรีๆนี่แม่งโคตรเท่นะครับผมนี่อย่างแจมเป็นไง เอาเรื่องนะครับผมนะเติมครบ 499 นะครับเราจะได้ 2 อย่างนี้ไปเลยนะครับกิจกรรมนี้มีถึงวันที่ 22 นั่นเองนะครับผมทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับตัวละครที่จะได้รับนะครับไม่ใช่ได้รับเด็กที่จะเริ่มนะครับเริ่มกิจกรรมในค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับวันที่ 20 นะเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับก็จะอยู่ในส่วนตรงไหนนะตรงนี้นะครับผมนี่นะครับกิจกรรมเริ่มวันที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์นะครับเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปถึงวันที่ 6 นั่นเองนะครับถึงวันที่ 6 เดือนมีนาคมเลยนะครับผมก็จะมีตัวละครทั้งหมด 33 ตัวนะครับนี่นะครับแล้วก็มีบัตร สร้างห้อง 2 ใบนะครับสำหรับคนที่ตัวละครที่แบบยังไงอ่ะมีทุกตัวแล้วนะครับผมนะตัวละครไม่อยู่ประมาณนี้ นะครับไม่มีตัวละครที่ collab นะครับตัวละครที่ collab ก็จะมีโคโน่พวก โจต้านะครับมีสกายเลอร์มีอาโลกมีอะไร 5-6 ตัวนะครับประมาณนั้นนะครับที่ไม่มีนะครับผมพี่ก็ไปถามเจมให้แล้วนะครับเขาแจกประมาณนี้แหละนะครับผมมีให้เลือก ทุกตัวนะครับแต่ไม่มีตัวละครที่ collab นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยพี่ก็เลยมาทำคลิปนะครับแนะนำตัวละครที่ น่าใช้นะครับน่าใช้ในปี 2022 นั่นเองนะครับว่าเราควรเลือกตัวไหนนะครับในการใช้เล่นในเกมลงแรงหรือโหมดธรรมดาหรือไว้ ไฮไลท์ต่างๆนะครับประมาณนี้มาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมอันนี้ก็คือจะสามารถรับได้ในวันที่ 27 นะครับก็คือเราต้องนับไป 7 วันนะครับก็คือถ้าเราล็อกอินครบ 7 วันเนี่ยเราสามารถเลือกตัวละครได้เลยนะครับผมเห็นไหมล็อกอินครบ 7 วันนะครับส่วน1ถึง5เนี่ยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เห็นปะล็อกอินครบ 5 วันรับในส่วน ตั๋วสุ่ม EVO นะครับแล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังประมาณนี้เลยนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาดูตัวละครไหนที่น่าใช้น่าเล่นนะครับพี่ก็ไปหาข้อมูลใน Google มานะครับแล้วก็ พี่ก็ยังไงจะบอกวิธีด้วยจะบอกสูตรด้วยนะครับสำหรับตัวละครที่พี่ใช้เล่นประจำนะครับผมอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับใครชอบตัวไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับนี่พี่ก็แคปมาจาก Google เลยนะครับ8ตัวละครเด่น ในเกม Free Fire ตัวไหนเทพมาดูกันนะครับก็จะมีทั้งหมด 8 ตัวด้วยกัน 8 ตัวละครด้วยกันก็จะมีฮายาโตะมี ลาฟาเอลนะครับมีฮันโตนิโอนะครับผมแล้วก็มี A124 หงอคงนะครับเคลลี่นะครับแอนดูมิเกลนั่นเองนะครับ8ตัวหลักๆนะครับ8ตัวหลักๆเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปเจาะทีละตัวเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเรามาดูในส่วนตัวแรกกันเลยนะครับในส่วนตัวแรกก็จะเป็นฮายาโตะนะครับนี่นะครับผมนะนี่ก็คือเป็น skill นะครับเมื่อพลังชีวิตของตัวเองลดลงนะครับแต่จะกลับไปเพิ่มพลังในการเจาะเกราะของศัตรูมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับนี่เป็นไง ฮายาโตะก็น่าเล่นนะครับใครที่ปลุกพลังฮายาโตะแล้วเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับยิ่งดีเลยนะครับส่วนตัวที่ 2 ก็คือราฟาเอลนะครับราฟาเอลเนี่ยก็คืออยู่ตรงไหนนะตรงนี้นะครับซ่อนตัวบนแผนที่ ได้ถึง 8 วินาทีนั่นเองนะครับโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่นะนี่นะครับสำหรับตัวละครราฟาเอลนั่นเองนะครับใครที่อยากได้ก็ รอกดรับได้เลยนะครับผมในส่วนตัวที่ 3 ก็คืออันโตนิโอนะครับนี่อันโตนิโอนะครับผมความสามารถพิเศษก็คือเริ่มเกมจะมีพลังชีวิตหรือเลือดมากกว่าคนอื่นๆนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ในส่วนที่4นะครับอันที่ 4 ตัวละครที่ 4 ก็คือเป็น A124 นั่นเองนะครับ A124 ก็คือนะครับสามารถเปลี่ยน EP เป็น HP ได้โอ้โห อย่างโกงนะครับอย่างโกงนะครับแล้วก็อันดับที่5นะครับหลายคนชอบเล่นกันนะครับก็คือหงอคงหรือลิงนั่นเองนะครับนี่นะครับก็จะเป็นสามารถแปลงเป็นพุ่มไม้ได้นั่นเองนะครับเวลาแบบเจอศัตรูนะครับก็คือศัตรูเนี่ยจะ ล็อกหัวยากนั่นเองนะครับผมยิงโดนยากเอาง่ายๆนะครับผมยิงโดนยากนะครับสำหรับหงอคงนะครับส่วนอันดับ6นะครับก็จะเป็นเคลลี่นะครับเคลลี่ชุดเหลืองแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับความสามารถพิเศษของเธอก็คือวิ่งเร็วกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับโอ้โหสายวิ่งนี่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับผมนี่วิ่งเข้าวงวิ่งเข้าวง นะครับผมแล้วก็ในส่วนที่7นะครับก็จะเป็นตัวละครแอนดูนะครับนี่ตัวละครแอนดูตัวนี้เลยนะครับความสามารถพิเศษก็คือเกาะนำโชคจะช่วยเพิ่มเกาะให้หนาขึ้นนั่นเองครับโอ้โหเกาะหนาก็ยิงแทบไม่เข้านะครับผม นะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายตัวที่ 8 ก็คือมิเกลนะครับผมมิเกลก็คือนะครับทุกครั้งนะครับที่กำจัดศัตรูได้นะครับผม จะได้ค่าพลัง HP นะครับEP นะครับเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครนะครับ8ตัวหลักๆที่พี่แนะนำนะครับส่วนตัวที่พี่ใช้ประจำนะครับ ส่วนตัวที่พี่ใช้ประจำก็จะมีตัวละครหงอคงนะครับตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้แหละที่พี่ยืนอยู่นะครับผมแล้วก็จะมียังไงอ่ะมีโคโน่มีอโลกนะครับแต่ว่าโคโน่อโลกก็ไม่มีแจกนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับตัวผู้หญิงพี่ใช้เป็นโมโคนะครับนี่โมโคก็คือแสดงนะครับศัตรูที่โมโคยิงให้ทีมเห็นเป็นเวลา5วินาทีนั่นเองนะครับโอ้โหโคตรโกงนะครับอย่างโกงแล้วก็ แนะนำอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแม็กซิมนะครับแม็กซิมก็แนะนำเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเล่นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวไหนอีกอะนะครับตัวนี้ด้วยนี่นะครับเมื่อสังหารศัตรูนะครับผมสำหรับ เดี๋ยวอ่านทีละอย่าง เป็นตัวละครลูกูเอต้านั่นเองนะครับเมื่อสังหารจะได้รับ HP สูงสุดเพิ่ม 19 นะครับผมเพิ่มขึ้น 19 สูงสุดที่ 50 นั่นเองนะโอ้โห โกงจัดๆนะครับส่วนตัวละครอื่นก็ ไม่น่าจะเท่าไหร่แล้วนะครับหรือว่าใครชอบตัวไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับวันที่ 27 นะครับ 27 กุมภาพันธ์นั่นเองเวลาเที่ยงคืนนะครับสามารถกดรับได้เลยถ้าล็อกอินครบนั่นเองนะครับอย่าลืมเข้ามาล็อกอินกันด้วยนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการ แนะนำตัวละครที่น่าเล่นในปี 2022 นั่นเองนะครับข้อมูลก็หาใน Google มาเมื่อกี้นะครับไม่รู้ข้อมูลปีไหนน่าจะ 2019 หรือเปล่านะครับแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมนะมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับหรือว่าใครชอบตัวไหนก็สามารถเลือกได้ในวันที่ 27 เลยนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ